มีคำถามเข้ามานะคะว่าข้อเท้าพลิกตะแคงนะคะ จนข้อเท้าเนี่ยบวมมากแล้วก็กระดกข้อเท้าไม่ขึ้น อย่างเงี้ยต้องทำยังไงดีนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีการพลิกตะแคงของข้อเท้าหรือว่าประสบอุบัติเหตุนะคะ ตรงบริเวณข้อเท้าแล้วข้อเท้าเนี่ยมีอาการบวมมากนะคะ จนกระดกข้อเท้าไม่ขึ้นเลย ขยับข้อเท้าไม่ได้นะคะ หรือว่ามีอาการปวดมากเนี่ยจะมีวิธีดูแลตัวเองก็คืออันดับแรกนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะท่าทางที่ทำให้เจ็บ หรือพยายามหลีกเลี่ยงการลงน้ำหนักข้างที่เจ็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลำดับที่สองก็คือแนะนำว่าควรพบแพทย์นะคะ เพื่อค้นหาสาเหตุว่าการที่ข้อเท้าของเราบวมมากนะคะแล้วก็การที่เรากระดกข้อเท้าไม่ขึ้น หรือเราขยับข้อเท้าไม่ได้เนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ มีภาวะกระดูกหักไหมกระดูกร้าวหรือเปล่า หรือว่าเส้นเอ็นตรงบริเวณข้อเท้าเนี่ยมีการฉีกขาดไหมมีฉีกขาดมากหรือว่าน้อยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้รับการรักษาที่ตรงกับสาเหตุค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโรคทางระบบประสาทนะคะ เป็นอัมพาตครึ่งซีกนะคะพาร์กินสัน หรือว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับระบบกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆ ก็สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่ comment ทางด้านล่างนะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ